ว้ายมาเด้อพี่น้องจวดๆตำกุ้งสดโอ้ยกำลังตำแล้วใหม่ๆพู้นนะพู้นนะอุ้ยตอนกุ้งหามึงว้ายตอนใหญ่แท้แซ่บหลากมื้อนี้แซ่บหลากมื้อได้ล่ะใส่พริกกำหนึ่งพุ่นว้ายพุ่นแดงจึ่งครึ่งเด้เผ็ดอันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังสะตอลาว <laughs> แล้วก็ถินโรยหนาลงเจอเข้าไปพี่น้องว้ายกินมันคือเป็นตาแซ่บแท้ล่ะกระปุ่นเฮาผักเฮาก็จะมีผักสะระแหน่เอ้ยบ่เห็น จะมีผักสะระแหน่จ้ะแล้วก็ผักสลัดแล้วก็ผักบัวผักบัวลาวกับผักหอมเปรย์ผักหอมเปรย์แล้วก็ผักบุ้งโอ้ยลืมสวัสดีเนาะสวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาตำส้มให้กินแซ่บๆคือเมนูตำกุ้งสดเนาะกุ้งตัวใหญ่ขนาดกินคนเดียวได้มื้อนี้คันเด้อพร้อมแล้วมาลงมือเลยเนาะว่ามันสิแซ่บมันสิบ่แซ่บมันสิแซ่บหรือมันสิแซ่บว่าซั่นมันสิแซ่บหรือมันสิแสบอืมกุ้งพี่น้องกุ้งสำหรับคนที่มักเนาะข้าวปุ้นมักก็ใส่บ่มักก็กินกับเอาแซ่บคักพี่น้องสลัดเฮาสดๆเด้อพี่น้อง ข้าวปุ้นเราก็ยุบตอนใหญ่ๆโลด มื้อนี้เป็นวันหยุดพี่น้องบ่ได้เฮ็ดงาน คำใหญ่ๆสิส่วงเด้อพี่น้องลองเฮ็ดเด้อคำน้อยๆบ่ส่วงเด้ ลองเยอะ ผักบุ้งพี่น้อง สลัด สลัดอ่อนๆ ส่ำนี้พอดีกิน กุ้ง มาแล้ว ตำแล้วบ่มามันสิแซ่บแต่มันสิแซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีเด้อนี่ เผ็ด มาเลือกกินตำกุ้งพี่น้องกุ้งสด เขากันเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ขนมเส้นกับ ตำกุ้งสด คำบักใหญ่ด้วยส่วง ผักบุ้งพี่น้อง กุ้งสดพี่น้อง ขอไปนังเด้อ ทอดแสบได้ปะ สุดยอดกินซ้ำนี่ล่ะมื้อนี้บ่เฮ็ดงาน เป็นวันอาทิตย์วันหยุดพี่น้อง แซ่บอีหลีบ่อู้สวงสวงสวงบ่มีสิทธิ์สวงสวงดอกบัดนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆคำโตคำโตเลย แซ่บแซ่บแซ่บ ที่เฮาแซ่บนี่ก็เพราะเฮาได้ ปลาแดกเนาะปลาแดก ปลาแดกต้มสุกพะนะ ปลาแดกต้มสุก ตาแม่บุญคำแม่บุญล้ำเจ้าเก่า ปลาแดกต้มสุกแม่บุญล้ำเจ้าเก่าสุกสะอาด อร่อยปลอดภัยเพิ่นว่า นี่ ผู้ขานี่กินประจำเนาะปลาแดกปลาร้าตัวนี้ปลาร้าตัวนี้คือว่าแซ่บตำส้มตำหยังก็แซ่บ ตำจะเป็นต้นเป็นตำบักหุ่งตำกุ้งสุกหรือว่า ตำส้มต่างๆเนาะ แซ่บ นี่กินมา2 ปีก็มีแล้วอร่อยแซ่บดี ว้า แซ่บจนขี้มูกเตีย ขออภัยเด้อพี่น้องที่ว่าบ่สุภาพ แต่ว่าข้อยธรรมชาติของข้อยแนวนี้ แซ่บดี ที่ว่าตำส้มตำหยัง ส้มตำจะแซ่บ มันขึ้นกับปลาร้าคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปลาร้าเรารสชาติแซ่บสะอาดปลอดภัยดีเราเฮ็ดหยังเราก็แซ่บจะเป็นตำบักหุ่ง ตำหยังก็แล้วแต่ ถ้าเราเลือกปลาร้าที่แซ่บหรือว่า สะอาดปลอดภัยนี่ เราจะสามารถไปปรุงหยังก็แซ่บ พี่น้องบ่เชื่อพี่น้องลองกินด้วยกันเบิ่งเด้อว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละ เจ้านี่มันจะบ่คือกันคือว่าตัวนี้อะ กินมาได้2 ปีแล้วบ่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วก็บ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวัง ลองซื้อเบิ่งเด้อ ปลาร้าต้มสุกรส แม่บุญล้ำเจ้าเก่าสะอาดสะดวก ปลอดภัย อร่อยด้วย จะแบบนี้ สวงได้ปะ แล้วก็ฝากถึงผู้ใดที่ว่าย่าน อิหยังนะ ไปดัดโควิดนะ59นะ กินตำส้มหลายๆกินเผ็ดๆหลายๆถ้าเรากินเผ็ดแล้วร่างกายเรามีอุณหภูมิ เราจะมีเหงื่อเพราะว่าไวรัสมันย้านความร้อนเนาะ เฮ็ดให้ร่างกายเรามีความร้อนตลอดเวลา เผ็ดๆร้อนๆ อร่อย อร่อยแซ่บ แซ่บแซ่บมันแซ่บดอกแซ่บ พี่น้อง อันนี้มันก็มีสรรพคุณเด้ เฮ็ดให้เราบ่ค่อยเป็นหวัด พี่น้องกุ้ง สตอดาว มันกระถิน ปุ่นเฮาพี่น้อง กระปุ่นคือกัน เลือกซื้อเส้นที่มันเหนียวนุ่ม ง่าย จะอร่อย ใหญ่ๆกินบ่เบื่อ สิ่งของซุมื้อนี้ก็ เราซื้อยากเลือกซื้อยากแต่ว่าซื้อแล้วต้องเบิ่ง อะไรมีประโยชน์ต่อร่างกายเรา บ่ใช่ว่าซื้อมาแล้วกินโลด เราต้องเบิ่งสรรพคุณมัน โอ๊ยแซ่บ คักแซ่บแน่เว้ย จบดีพี่น้อง น้ำมากินได้ด้วยเผ็ด สุดยอดพี่น้อง โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด แต่มันก็ดีเด้มันสวง เฮ็ดให้ร่างกายเรามีอุณหภูมิ ร้อน โอ้ยตัวนี้ ยอด กินให้หมด บางๆคือแบบคือแบบ สุดยอด ผักเรา เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ เดี๋ยวบ่หน้า มื้อหน้า ว่าสิมีคลิปหยังอีก ติดตามตอนต่อไปเด้อ มื้อนี้ก็ทำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนดอกเผ็ด